สวัสดีน้องเกมค่ะ
อืม
สวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่จ๊ะ
ตอนนี้24ครับผม
20
โอ้ยปีหน้าเป็นจะเพศแล้วเนาะอ่ะ
24
ตื่นเต้นไหม
อ่ะ
ต้องมีเรื่องละอ่ะ
อืม
มาวันนี้มีอะไรจ๊ะ
ก็แอบรักกับคนที่แอบแซบนะฮะ
โอ้โห
แอบรักกับคนที่แอบแซบโอเค
เผลอใจ
คือ
เขาอายุเท่าไหร่จ๊ะ
ไง
เขาอายุไล่เลี่ยผมครับประมาณ2-3เดือนครับ
อืม อ๋อ
อ๋อโอ
โอ้
24 ก็
เคก็เท่ากัน
24โอเค
อืมอืมอืม
แล้วยังไงอ่ะแล้วทำไมเราถึงรักกับเขาไม่ได้อ่ะ
ใช่
อืม
เอาเล่าเริ่มต้นก่อน
จ้ะ
คือผมอ่ะเป็นคนที่แบบเจ้าชู้มากไม่ค่อยที่จะแบบไปรักกับใครง่ายๆอะไรเงี้ย
อื
ใช่แล้วก็ผม
อืม
ม
ก็แบบโหลดแอปหนึ่งแอปมาเล่น
อืม
อืม
พอเสร็จปุ๊บก็ match กับพี่เขาแล้วก็แบบ นัดเจอกันเนี่ยฮะ
ค่
อืม
ก็แรกๆก็แบบแค่แบบแอบแซบแอบอันนี้กันเฉย
ะ
อืม
อ่า
ๆแล้วพอแบบไปเจอเขาปุ๊บคือเขาแบบไม่ได้แบบหื่นกระหายที่จะแบบจะอันนี้เขา
แล้ว เอาอย่างเดียว
อืม
โอ้ย
<laughs> จะมีอะไรอย่างเดียวเออคือเขาก็คือ
เออ
มีความละมุน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใส่เรา
เขาคือยูนาบี
เขามี
แล้วเรารู้สึกเฮ้ยเราชอบแล้วยังไงต่อ
พอเสร็จจากแอบแซบเสร็จกลับไปเงี้ย
อืม
ผมก็ทักไปหาเขาอยู่เรื่อยๆทุกวันทุกวัน
ค่ะ
พอวันหนึ่งผมถามพี่เขาไปว่าพี่ครับสรุปตอนนี้ผมควรที่จะคุยกับพี่ต่อหรือคิดกับพี่แค่พี่น้องหรือว่า
อืม อ่า
อือหือ
เราควรที่จะ หยุดพอแค่นี้อะไร
อืม
โอ้โหค่ะ
เงี้ยครับ
แล้วเขาตอบว่า
แล้วเขาก็บอกว่าเขายังไม่พร้อม
นาน
ไม่ใช่ว่าเพราะเขาลืมแฟนเก่าไม่ได้นะแต่เขายังจัดการความรู้สึกของตัวเองไม่ได้อย่างเงี้
อืม
อ่
โอ้โห
ยครับผม
อื
า
มโอ้โ
แล้ว
แล้ว
ห
ก็
hurt ไหมแล้วเกม hurt ไหม
ก็มันถึงโทรมานี่ไง
<laughs>
เออชีวิตดีไม่โทรมาหรอก เออ แล้วยังไง
แล้วก็
จากคนที่เป็นเจ้าชู้มาทั้งชีวิตคราวนี้โดนมั่ง
พลิกพลิกคดีพลิกเออ
เออคดีพลิกอ่าเป็นไง
ไปรู้สึกกับเขาแล้วยังไง
ทุกวันนี้คือเราก็ยังคุยกันอยู่นะพี่คุยกันอยู่
ยังได้เจอกันอีกไหมเกม
ล่าสุด ได้เจอกันแล้วครับล่าสุดนี้คือวันเกิดเขาที่ผ่านมาเนาะ
อืม ครับ
ครับ
อืมผมก็เลยแบบซื้อของขวัญให้เขาอย่างเงี้ย
อืม
คือเขาก็มาเอาที่หน้าห้องใช่ไหมเอ้ยหน้า
อืม
เอาของขวัญนะ
หอ
ค่ะ
ใช่ใช่
หน้าห้องแหละของขวัญแหละ
หน้าห้องน่าจะเป็นของขวัญ
หน้าห้องเกมเลยเหรอเขามาหาเหรอ
อืม
อืม
ไม่ถึงกับหน้าห้องคือข้างล่างห้อง
โอเค
อ่าอ่าอ่า
อ่าข้างล่างห้องค่ะ
อ่า
ใช่ๆคือผมแค่จะเอาให้แต่คือเขาอะชวนผมไปกินข้าวด้วยยิ่งทำให้ผมแบบรู้สึกแบบชอบพี่เขาไปอีกเพราะว่าจากการคุยนิสัย
อืม หลงรักเข้าไปอีก
ให้
ชีหลงแหละชีหลง
ใช่ครับคือ
อื
อืม
ม
เล่า moment ตอนที่แบบผมกำลังจะเดินข้ามถนนเงี้ย แล้วคือมันมีรถสวนมาเขาจับมือผมแล้วก็เดินข้ามถนนไปอย่างเงี้ยผมยิ่งใจเต้น
อืม อืม
เกาหลีไปอีก
โอ้ ยโคมครามใจโครมคราม
อ
เอ้ยแต่ก็ถือว่าโอเคนะเขาก็มี
ืม
moment อย่างนี้ให้เราได้แบบ
จุงมือหนึ่งอืม
วิดวิเออเราก็ค่อยๆช้าๆก็ได้
อืม
คือเรายังไม่ได้ความสัมพันธ์ขนาดนั้นผมเลยไม่กล้าโทรส่วนมากเราอะจะเป็นคนแชตคุยกันมากกว่าอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
ในแอปในยังคุยกันในแอปหรือว่ามีไลน์ส่วนตัวมีอะไรแล้ว
ในไลน์
ไม่ใน IG ครับยังคุยกันใน IG ตอนนี้คุยกันในไอจีแล้ว
เดี๋ยวนะเรามีไลน์ส่วนตัวไหม
คุยกันในไอจีว่ะ
ไม่มีไลน์ฮะแต่มี IG กัน
น่ะ
ไม่เคยขอเหรอหรือขอแล้วไม่ได้
ส่วนมากผมไม่ค่อยคุยไลน์อะครับพี่
อ๋อคุยใน DM แทนนะ
ใช่คุยแต่ในไอจีเพราะว่าต
ในไอจีใน DM
แปลกเนาะ
อนนั้น
ใช่ไหม
อืมอันนี้
เดี๋ยวนะ
เออก็
แล้วตกลงมีไลน์ส่วนตัว
ไม่มี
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 ไม่มีไม่
ไม่ได้ใช้
ไม่มี
เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะไม่มีไลน์กับไม่ค่อยคุยไลน์
ไม่มีไม่มีนางบอกไม่มี
ไม่มี
ไม่มีนะไม่มีแปลว่าความสัมพันธ์ไม่แน่นแฟ้นนะถ้าไม่ยังไม่มีไลน์ส่วนตัว
ใช่ ก็คุย DM อ่ะนางบอก
อ้าวเหรอ
ไม่เคยมีใครขอซึ่งกันและกันเหรอ
แต่ ใช่ครับผมก็ไม่ขอไลน์พี่เขาพี่เขาก็ไม่ขอไลน์ผม
เขาไม่ขอเอา
อ่า
ไอ้เพราะ
แสดงว่ายังมี
แสดงยังมี space นะมี space
ไม่เพราะฝั่งเขาชัดเจนไงว่าฝั่งนู้นเขาไม่อยากยังไม่อยากไงเขาบอก
เออฝั่งนั้นเขายังไม่อยาก
เขาจัดการตัวเองอยู่อ่ะ
เออ
แต่ว่าพฤติกรรมเขาบางอย่างก็ทำให้เกมเนี่ยอ่อนระทวยถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่
อ่าแต่ปากเขายังไม่พร้อม
อ่ะคำถาม
คำถาม
คือผมควรที่จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้
โอ้โห
วู้
คำถามคลาสสิก ขอหนึ่งสอง
ทำอย่างกับว่าบอกให้หยุดแล้วจะหยุดอย่างนั้นแหละ
เอ
นั่นแน่
ฟังเสียงก็รู้แล้วเกม
อ
มึงก็แค่โทรมาอยากจะได้ฟังคำสนับสนุน <laughs> อ่ะโอเค
อ่ะ
ถามความคิดเห็นใครก่อน
ครับผม อ่าพี่ต้นหอมก่อนก็ได้ครับ
อืม
เขาโสดใช่ไหม
ใช่ครับเพราะผมถามแล้วว่าผมไม่รู้ว่าเขาโกหกหรือเปล่าผมถามว่าพี่มีใครคุยหรือเปล่าหรือว่าอันนี้ครับเขาบอกไม่ได้คุยกับใครไม่ได้
อืม
อันนี้กับใครอะไร
เออ
อืมหืม
ถ้าอย่างนั้นก็มันไม่มีเหตุผลที่จะต้องหยุดอ่ะเออเผื่อว่าเผื่อได้ เผื่อได้ เขาก็แบบข้ามถนนเขา
แต่ต้องใช้เวลาหน่อยใช่ไหม
ก็ยังแบบเออข้ามถนนเขาก็ take care เราอะไรเงี้ยเขาก็รู้ว่าแล้วเขาก็รู้แล้วว่าเราชอบเขา ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรให้เรารู้สึกเจ็บปวดถ้าเจ็บปวดอะเราค่อยแบบ
อืม
fade เช่นรู้สึกว่าเอออยู่แล้วไม่มีค่าเลยว่ะอะไรเงี้ยก็ค่อย
ใช่ใช่
fade แต่ถ้าณตอนเนี้ย สถานะของเราอะ ต่างคนต่างมี space เราก็คือตักตวงร่างกายซึ่งกันและกันอย่าคาดหวังไงอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรขนาดนี้
มีความสุขไป
มีความสุขกับช่วงเวลานี้
เออ
อืม
จนกระทั่งเรารู้สึกว่า อุ๊ยทำไมถามเราก็ไม่ตอบทำไมเหมือนเราไม่มีค่าเออถึงเวลานั้นเราก็ค่อยโบกมือ bye bye ไปหรือถ้าวันหนึ่งเราเจอใครที่ดีกว่าเราก็ไม่ต้องแบบใช้ชีวิตอยู่เพื่อเขาไงเราก็ดูคนอื่นไปด้วย เจอใครดีกว่าเราก็เทเขาแค่นั้นเองเพราะว่าความสัมพันธ์เรามันคือไม่ใช่แฟนเจอหน้ากันก็คือเอาความสุขมาแลกกันตักตวงความสุขซึ่งกันและกันค่ะ
อ่ะ
อ่ะไปใครต่อดี
จ้ะ
ครับผมพี่เติ้ลได้
ไป
เกมที่ขอเช็คข้อมูลนิดนึงคือเกมไปเซิร์ฟกับเขาหนึ่งครั้งใช่ไหมผ่านแอป
เซิงอืม
ใช่ครับใช่
ครั้งเดียวเหรอครั้งเดียวเหรอ
ก่อน ครั้งเดียวครั้งเดียวผ่านแอป
ใช่ครับครั้งเดียว
แล้ว
เอ้ยเออทำไมไม่มีเบิ้ลน่ะ
ก็เขาไม่แล้วไงเหมือนว่าก็ครั้งเดียว
หมายถึงเขาไม่เอาแล้วเหรอหรือจังหวะมันไม่ได้
ผมไม่หวังอย่างนั้นแล้วไงพี่ผม
โอ
อ๋อก็ไม่ได้นัดกันเพื่ออย่างนั้นแล้
หวังที่จะ
้
ว
สานต่อ
อ๋อ
แล้วก่อนหน้าเหมือนก่อนหน้าที่จะนัดเซิร์งกันอ่ะมีความสัมพันธ์อะไรมากกว่าการคุยในแอปไหมไปดูหนังไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยหรือว่าพอรู้จักก็นัดเซิร์งเลย
ไม่มีฮะ
ไม่มีเลย
นัด
อ
ไม่มีเลยใช่ไหมื
นัด
ม
นัดแซ่บเลยครับ
ดูหนังก็ไม่ได้เธอช่วงเนี้ย
เออเข้าใจโทษทีเออเข้าใจ
อืม
เออมันไม่มีกิจกรรมที่มันสามารถ
เข้าใจ เออเพราะว่าช่วงนี้มันดันโควิดอ่ะประเด็นพี่จะมองอย่างนี้
ใช่
เหมือน พี่คิดว่าเขาอาจจะเหมือนเกมนั่นแหละเหมือนเขาคือคนประเภทเดียวกับเกมอะแต่ตอนนี้คือเกมมันเกมเปลี่ยนแล้วเกมมันพลิกแล้ว
อืม
คือเกมที่เคยเป็นคนประเภทเดียวกับเขาเนี่ยเกมไปเป็นคนที่เกมเคยไปหักหานหัวใจเขาที่เขาอยากมีความสัมพันธ์แล้วเกมไม่มีด้วยอะ
อืม
ตอนนี้เหมือนเกมมันรูปแบบเกมมันเป็นแบบนี้
อืม
ซึ่งอันนี้ในมุมพี่นะมันอาจจะเป็นแบบนี้แต่ถามว่า เกมอาจจะไปพัฒนาความสัมพันธ์จนเขารู้สึกดีกับเกมมันก็เป็นไปได้
อืม
หรือสุดท้ายเขาก็ไม่เอาเกมอยู่ดีสำหรับเขามันก็คือการแค่เซิร์ฟกันหนึ่งครั้งแล้วก็แยกจาก
อืม
อืม
ก็เป็นไปได้แต่พี่จะเห็นกับพี่หอมว่าแต่อย่างน้อยทุกวันนี้เขายังโอเคกับเกมอยู่
อืม
ยังได้มาเจอกันเขายังตอบแชทใน IG ของตอบอันนี้ของเกมอยู่
ให้เรามีความสุข
ใช่เขาก็ ไม่ได้แบบว่าแบบเหี้ยมแบบเหี้ยมที่ว่าไม่คุยอะไรอีกแล้วเลยหลังจากเซิร์งกัน
อืม
อืม
พี่ว่ามันก็ยังดูมีความหวังอยู่
อืม
เออแต่ว่าพี่แค่อยากจะให้เกมอะเตรียมใจไว้ด้วยพี่ว่ามันมีความเป็นไปได้สูง
เพราะว่าเป้าหมายเขาไม่ได้มาแบบ
ว่า ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้รู้นี่ว่าเกมจะมาหาความสัมพันธ์เพราะถ้าความสัมพันธ์มันก็อาจจะไม่เซิร์งกันง่ายๆแบบนี้เหมือนเขาก็คิดว่าโอเคคนนี้เหมือนฉันก็คือ
จะหาแฟน เออ ไม่คิดอะไร
แล้วแยกทางอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยพี่ว่า ไปต่อได้แต่เผื่อใจไว้เยอะ
แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปใช้การอ่อย
ๆเออ
อยู่แล้วให้มันมีเสน่ห์ที่สุด
อืม
แต่อยากรู้ว่าทำไมถึงแบบหลงคนเนี้ย
เออ ก็เขาข้าจูงมือข้ามถนนไง
ไม่ก่อนนะ
เรานัดเขามาเจอหน้าถนนอะไรก็ได้เราตกตวงความสุขตรงหน้าถนน
จูงข้ามกันไปข้ามกันมาอยู่นั่นน่ะ
ก็คือ เดทก็คือทั้งวันมันก็จูงข้าวกันทั้งวัน
ข้ามไปข้ามกลับข้ามไปข้ามกลับ
เออ
หา moment น่ารักน่ารักแล้วอ่อยๆไปหยอดหยอดอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาอยากกลับมาเจอเราใหม่
อืม
อืม
เออ
มันอาจจะเป็นการหลงด้วยไหมไม่รู้ว่าพี่ไม่แน่ใจอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันสั้นไป
ใช่แล้วมึงเคยไปรู้สึกอะไรขนาดนั้นอ่ะ
และอย่างหนึ่งคือเกมยังไม่รู้จักตัวเขาจริง
ความสัมพันธ์ออนไลน์อ่ะมันค่อนข้างต้องใช้เวลานิดนึง
ๆมันฉาบฉวยใช้เวลาหน่อยถ้างั้นโอเคพี่เผือกค่ะ
ใช่
ครับต้องถามเกมว่าตอนนี้มันเหมือนกับเราเล่นเกมผจญภัยแล้วเราได้เจอ rare item บางอย่างที่เรารู้สึกว่าโอ้โห เราชอบมันมากเราอยากครอบครองมันมาก
อืม อืม
แต่ความเสี่ยงของมันคือไม่รู้ว่ามันจะยอมให้เราครอบครองง่ายๆหรือเปล่าไอ้ของชิ้นเนี้ยคนคนนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ต้องถามเกมแหละว่าเกมเป็นสไตล์ไหนอะ บางคนอะแค่ขอแบบขอได้ครอบครองขอได้มีความสุขในช่วงเวลานี้ สักแป๊บหนึ่งที่เหลือ เป็นไงเป็นกันไปตายเอาดาบหน้าเว้ย ถึงเวลานั้นเดี๋ยวโทรหาเพื่อนสนิทแล้วมึงช่วยประคับประคองกูด้วยละกันขอกูลุยก่อนละตอนเนี้ย
อืม
มันก็มีไง บางคน ดูทรงแล้ว เราเจ็บแน่เลยว่ะ
อืมฮึ
ถอยดีกว่าเว้ย ไม่เอาดีกว่าว่ะกลัวว่าเดี๋ยวพอเราเจ็บจริงแล้วเดี๋ยวจะแย่อะไรเงี้ย ปกติเกมบู๊แค่ไหนอะกับความรักอะ เกมพร้อมที่จะลุยไหมล่ะ
ถ้าผม ชอบจริงๆผมก็ทุ่มสุดตัวเลยนะพี่
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น งั้นก็ลุย ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปกลัวเพราะว่าตอนนี้มีแต่ความรู้สึกดีๆเท่านั้นเลยไอ้ความกังวลความกลัวมันคือการที่เรา ห่วงว่าจะเสียโมเมนต์นี้ไปต่างหากเพราะฉะนั้นก็ดื่มด่ำมันให้เต็มที่ไหนๆช่วงเวลานี้แล้วเราก็คอยเตือนใจตัวเองไว้ว่าคนเราพบกันมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นถ้ามันจะต้องจากกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนที่เกมก็เคยเจอกับคนอื่นๆอะไรเงี้ย เผื่อใจให้ตัวเองไว้บ้างเรามีประสบการณ์แล้วนี่ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราจะเป็นฝ่ายกระทำก็ตาม
ครับ
เรารู้แล้วนี่ว่ามันต้อง save ตัวเองยังไงแตะเบรกยังไงอะไรเงี้ยก็ชะลอตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แต่นอกนั้นก็ไม่แน่สุดท้ายก็เขาก็อาจจะเป็นคู่แท้ของเกมก็ได้ต่างคนต่างหยุด
อืม
stop full stop
อืม
เพราะฉะนั้นสนับสนุนให้ลุยครับโดยที่เผื่อใจไว้ด้วยครับ
เพราะ เพราะอย่างน้อยเกมก็ได้เจอคนที่ทำให้เกมได้รู้สึกขนาดนี้เลยนะ
ใช่
เออแล้วจะหยุดทำไม
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ